พาชมบรรยากาศฟ้าร้องครึมครึมไม่รู้ฝนหรือหนาวกันแน่ <laughs> บรรยากาศโดยทั่วไป ในเขตของพระสงฆ์ วัดป่าโนนจิก วันปวารณา วันแห่งการว่ากล่าวตักเตือน ติติงกล่าวโทษติเตือน โดยไม่ถือโกรธเพื่อลดอัตตาตัวตน ว่ายังไงคุณบุญรอด ตัวโตจังเลยนะนี่ คุณหมอก็ทักมาว่า เป็นยังไง หายหรือยัง เป็นโรคผิวหนัง ไหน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  โชว์หน่อยโชว์หน่อย เตรียมทำโน่นทำนี่โอ้ย ไม่รู้ทำอะไรต่ออะไรแต่ละวัน ทำแล้วก็มีความสุข ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ ตะเคียนทองโซนนี้รู้สึกว่าจะดูงามนะ ตะเคียนทอง ตัวนั้นตอนเอาต้นเอา ไทรลงโดนไปยอดหักไป <laughs> พอออกดอกแล้วดู น่าจะ หมดอายุหรือเปล่าเนี่ย พลับพลึงทอง ได้ยินเสียงเดินไม่ได้หรอก ปลาจะมา รอกันเนี่ยท่าน้ำนี่แหละ สัญญาจำ สัตว์ทุก ประเภททุก ชนิดทุกอย่าง ก็มีสัญญาจำมีความจำที่แม่นยำ เสียงอย่างนี้เคยได้กินอาหารเขาก็จะนึกว่า มาแล้ว บรรยากาศสบายสบาย วัดป่าโนนจิก สัตว์เล็กสัตว์น้อย มีวิถีชีวิตการเป็นอยู่ที่ หากินเลี้ยงชีวิตตนเองนะดูที่ปลวกนะ อย่านึกว่าแต่ต้นไม้ตาย หรือว่าไม้แห้งไม้ตายมันถึงจะ กินเป็นอาหารเป็นๆนี่แหละ <laughs> ก็โลนเลียโลนกินไปเหมือนกันนี่แหละ กัดก่อนไปทีละนิดละหน่อยเหมือนคนนี่แหละ เข้าสู่ศาลาหลวงพ่อองค์ดำ บริเวณด้านหน้า ต่างคนต่างมาอาศัยกันอยู่ ความบูชาพระ หลวงพ่อองค์ดำจำลองมาจากหลวงพ่อองค์ดำนาลันทา หินนี่คือหินดำนะ อยู่ระหว่างหินอ่อน ที่จะก้าวพัฒนาการขึ้นสู่ หินแกรนิตนะ สีดำ น้ำหนักเนี่ย3 ตันเนี่ยนะองค์เนี้ยนะ หินก้อนนี้มีน้ำหนักอยู่6 ตัน เวลา นำรถเครนไปยกมาแล้วก็ขึ้นตาชั่ง มีน้ำหนักจะ6 ตันแกะออกไปน่าจะครึ่งหนึ่งนะ น่าจะครึ่งหนึ่ง ก็คงเหลืออยู่3 ตัน คือความละเอียดของเนื้อหินมันก็ทำให้ มีน้ำหนัก เป็นธรรมดา ถ้าเป็นหินทรายก็อยู่ประมาณสักตันกว่าๆเนี่ยนะ หน้าตัก120 เซน120เป็นปรางพิชัยปราบมาร หรือเรียกสั้นๆว่าหลวงพ่อองค์ดำ ผู้คนทั้งหลายชอบมาตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อ ละชั่วทำดี ต่อ หลวงพ่อองค์ดำ